สวัสดีครับ วันนี้มากินแกงกั่ว นี่ กั่วไก่ เครื่องแกงเครื่องแกงใต้ ลองชิมแล้วรสชาติดิร่อยมากวันนี้ น่าร่อยเครื่องแกงเข้มขาด อ่าเนี่ย นี่ กั่วไก่ครับวันนี้ แต่เสียดายไม่มีผักนอก ผักนอกไม่มีเลยวันนี้ จริงๆน่ามีผักนอกกันน่ะ ลองชิมหน่อยก่อน รสชาติ เป็ดได้แรงออกไหม นะ อืม อ๋อเนี่ยผักนอกมีนิดนึง เออเป็ดก็ครับ อืมมีผัก แต่ไม่มีตอไม่มีลูกเนียงถ้ามีตอมีเนียงร้อย เป็ดได้แรง กลัวไก่จริงๆต้องกิน ผักนอกกันมีผักนอกพวกตอลูกเนียง อืม อืมเป็ดอยู่ เป็ดเป็ด อืม ร่อย หนึ่งกัวไก่อืม มีไข่เจียวกัน ไรเดี๋ยว อืม ร่อย กลัวไก่มันต้องกลัวเป็นเป็ด แต่กลัวเม็ดไม่ร่อย อืมอร่อยครับ อืม อืม แต่นี่ขอนะครับเดี๋ยวผมกินข้าวต่อ